สวัสดีครับผม bosskerati นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอสอ่านข่าว
ฮะ ในวันนี้นะครับ Nueng Panuwat นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ครับ
habit
habit ที่แปลว่ากระต่าย
rabbit
<laughs> พี่ตีเบาเนี่ยมันไม่มี sound โอ้ยสะใจ habit เนี่ยมันสำคัญกับเรายังไง
habit คือนิสัยหรือสันดานนี่แหละ มันจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ 1 คือ cue
แปลว่า
คือบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วมันกระตุ้นให้เราทำอะไรบางอย่างอ่ะ อันที่ 2 คือ routine คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำ
routine
3 คือ reward reward คือรางวัลที่เราได้รับ
หลังวัน
สมมติยกตัวอย่างเป็นเด็กติดเกมแล้วกัน 1 ติดเกมเนี่ย เด็กติดเกมเลยนะครับ
สาเหตุเกิดจากการเบื่อทำอะไรดีเปิดคอมไหม
สิ่งที่เราได้รับมาคืออะไร
ความสนุกความมัน
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งเว้ย ค่อยๆเปลี่ยน สมมติหนึ่งอยากเลิกเล่นเกมมา
สมมุติมันต้องทำงานใช่ไหมแต่มันแบบเลิกเกมไม่ได้ก็ส่งผลต่องานงานเสียอีกก็ต้องอยากเลิก
คราวนี้ชีวิตพัง เราทำยังไง เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่ง เปิดคอม แต่ว่าแทนที่เปิดคอมจะเล่นเกม เราไปทำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราได้ reward เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราทำตามเนี้ย เราเปลี่ยนอันไหนก่อนก็ได้นะ แต่เปลี่ยนแค่อย่างเดียวแล้วค่อยๆเปลี่ยนเราจะทำให้เราเปลี่ยนสิ่งนั้นได้
อ๋อ อย่างเช่นสมมติผมเบื่อใช่ไหมมีคิวมีสาเหตุเบื่อปกติรูทีนมันจะไปเปิดคอมใช่ไหมอันนี้ลองเปิดคอมเหมือนเดิมได้ใช่ไหมแต่ว่าเปลี่ยนจากเล่นเกมมาเปิดเพลง
ได้ ได้
ให้ความสุขความมันความสบายเหมือนเดิม
ได้
แล้วมันต้องทำไงถ้าสมมติติดเกมมากแต่ว่ามันก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อสอบ
มีหนังสืออะไรที่สนุกไหม
การ์ตูนอย่างนี้หรอ อ๋อ
การ์ตูนไง ก็อาจจะเบื่อปุ๊บแทนที่จะเล่นเกมอ่านวันพีซ
เฮ้ย เป็นความคิดที่ดีพออ่านวันพีซปุ๊บอ่านแล้วสมมติว่ามันต้องสอบจริงๆอ่ะพี่อ่านวิชาสังคม
โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วคือ habit มันไม่ได้เปลี่ยนได้ชั่วข้ามคืน
มันก็คือการที่เราแบบสร้างอุปนิสัยไปเรื่อยๆสมมติว่าเราอยากจะเป็นคนรักการอ่านอยากจะเป็นนะแต่ทุกวันนี้แม่งไม่เป็น
ใช่ ทุกวันนี้เป็นเด็กติดเกมมากเลย
เป็นเด็กติดเกมมากๆคือมันขัดค้านกับการที่แบบเราติดเกมไงเราต้องหาอะไรที่มาทดแทนให้เรามีความสุขอย่างเช่นเล่นเกมเรามีความสนุกความมันถ้าเราจะอ่านหนังสือเราก็ต้องได้ความสนุกความมันเหมือนกันด้วยแล้วเป็นหนังสือประเภทอะไรก็ไปหาเอา
<laughs> ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนเห็นเลยว่าทุกนิสัยเลยนะ มันเกิดขึ้นเพราะคิวบางอย่าง
มีสาเหตุบางอย่าง
มีสาเหตุบางอย่าง
กูจะดึงหมอยใส่หน้า กูจะดึงหมอยใส่หน้า
แล้วแก้ได้ไหม
แก้ได้ทุกอย่าง
แก้ได้นะครับ
แก้ได้โดยการเปลี่ยนสิ่งที่ทำหรือว่าเปลี่ยนรางวัลที่ได้รับ
ขอเสริมของพี่บอสผมเคยอ่านและเคยได้ยินมาด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนนิสัยหรือว่าอยากเปลี่ยนสันดานสันดานไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนได้สันดานมันคืออะไรมันคือนิสัยที่เราทำซ้ำๆเช่นแปรงฟันตอนเด็กๆแปรงฟันแบบแปรงไม่ถูกต้องทุกวันนี้แบบเหมือนขัดส้วมในปาก ไม่ส่องกระจกก็แปรงได้เนี่ยคือสันดานของเราแล้ว
เพราะว่าอะไร เพราะมันฝังอ่ะ
ใช่
คิวมันชัดมาก เพราะฉะนั้นคือเราชินละ ทุกครั้งที่ตื่นจากเตียงมาปุ๊บเรารู้แล้วตื่นปุ๊บเดินแปรงฟัน
ใช่ ก็คือถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่หรือเปลี่ยนสันดานใหม่ง่ายๆเราเปลี่ยน action ใหม่แล้วเราทำติดต่อกัน21วันอันนี้พี่บอลน่าจะเคยได้ยินกด 21วันแล้วเราจะได้อุปนิสัยใหม่ได้สันดานใหม่ๆนั่นเอง
ได้เคยได้ แต่ถามว่ามันจะติดไปทั่วชีวิตไหม ไม่นะ เพราะว่ามันไม่นานพอ
ใช
มัน่ไม่นานพอ
สำคัญคือเราต้องเอาไปทำให้มันนานๆ
เพราะฉะนั้นนิสัยอะไรก็แล้วแต่เราสามารถสร้างได้นะเว้ย ถูก เราสามารถสร้างได้
เราสร้างได้สมมุติผมอยากเป็นคนที่แบบมีกล้ามขามีต้นขาที่กระชับทุกครั้งที่ผมเข้าห้องน้ำผมเดินออกมาผมต้องสควอตได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ ได้
แล้วแม่งการ squat นั้นมันไม่ได้ squat ครั้งหนึ่งแล้วขามันจะสวยหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าเราทำมันบ่อยๆอ่ะ
เออ อ่า
ครั้งที่100หรือครั้งที่200เดี๋ยวมันสวยเอง
อ่า
ไม่ใช่มันออกมาห้องน้ำ squat ไป100ทีนะไม่ใช่
เขาออก100ครั้งแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าหุ่นดีมันไม่ใช่ reward อ่ะไอ้
ก็
habit นี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะ
ไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็ทำเหมือนฝืนตัวเองทำอ่ะทำแล้วก็ไม่มีความสุขด้วย
เออ เออ มันไม่จริงใจกับตัวเองอ่ะ
นะครับประมาณนี้ขอบคุณพี่บอสมากๆนะครับที่มาแบ่งปันแล้วก็แชร์เรื่องของ
ประมาณนี้ ครับ
habit นะครับการเปลี่ยนแปลงบอกไว้ก่อนนะว่าอุปนิสัยของเราและสันดานของเรามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แค่เรา
ได้เลย
take action ใหม่ๆเข้าไป
ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับว่าอยากได้นิสัยอะไรใหม่ให้กับตัวเองหรืออยากเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรโดยการใช้เทคนิคนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้เลยแล้วก็อย่าลืมไปดูช่องผมบ้างนะครับ
ครับช่องผมนะครับชื่อช่อง bosskerati นะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆตลอดเวลานะฮะไปกด Subscribe
ใช่ครับ ดีมากเลย ไม่ต้องกด sub ไปดูก่อนไม่ชอบไม่ต้องกด sub ชอบค่อยกด
ดูไปเรื่อยถ้าดูแล้วไม่ชอบก็ดูต่อ
กด dislike ก็ได้ไม่ชอบก็กดไปเลยไม่ว่าอะไรอยู่แล้วชอบก็กดไลค์ดูแล้วกัน
คุณหนึ่งฝากช่องตัวเองหน่อย
ก็เดี๋ยวก่อนนี่คุณเป็นคุณหนึ่งใช่ไหม
<laughs> ผมว่า
ก็อย่าลืมติดตามช่อง Nueng Panuwat นะครับก็คือช่องเราเลยนี่แหละ
ช่องที่อัพคลิปนี่แหละ
เราชอบไปแบบไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยให้ความรู้กับเพื่อนๆใช่ไหม
ครับผมเอาง่ายก็คือหน้าด้านแหละนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับกับช่อง Nueng Panuwat นะครับไม่ซัดไม่กลับนะครับคิดสโลแกนขึ้นมา
ไม่สัตว์ไม่ <laughs> อะไรของพี่
<laughs> คิดได้มันเข้ากับสระอัดไง
พานุวัฒน์โอเคนะครับผมจะเอาเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันอย่างสม่ำเสมอนะครับขอบคุณที่ดูจนจบขอบคุณที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ได้แล้วจบแล้ว
<laughs>